สินค้าเราเนี่ย ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดไหมอย่างเช่นเอามูลไส้เดือนผมเนี่ยถ้าจะไปแข่งกับระดับ ที่เขาอยู่ระดับบนเลยนะ ผมคงสู้ไม่ได้นะ <laughs> ผมก็เลยเลือกอยู่ระดับล่างหนึ่งผมไม่ยิง ad สวัสดีครับผมพี่โอเล่นะครับกล้ากลัวคืนถิ่นวันนี้วันจันทร์ที่ 11 เดือน 9 2565 นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วนเกษตรปู่ย่าตายายสาขาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไส้เดือนเล็กๆ <laughs> แห่งหนึ่ง วันนี้อยากมาแชร์ให้ฟังครับเพราะว่ามีคำถามเข้ามาว่า ถ้าเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันตลาดมันตันหรือยังนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผมถึงไม่ทำเป็นชุดทดลองที่แบบจะส่งให้นะครับอันนั้นไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยตอนท้ายนะครับตอนนี้คุยเรื่องเกี่ยวกับว่ามันตันหรือยังนะครับตลาดไส้เดือนเนี่ย เท้าความไปก่อนนี้เลยนะครับผมเลี้ยงไส้เดือนเพราะว่าผมอยากเอามาใช้เป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยนะครับให้กับต้นลำไยนะครับผมมีสวนลำไยที่สระแก้วนะครับก็อันนั้นคือเหตุผลหลักนะครับส่วนเหตุผลรองเนี่ยก็คือเมื่อมีโอกาสอาจจะขายได้บ้างแต่ก็มันนานมากเลยก็เลยไม่ได้ใส่ใจแต่เหตุผลหลักคือต้องการลดต้นทุนของตัวปุ๋ยแค่นั้นเองก็ทำมาโดยตลอดน่าจะผ่านมา 5-6 ปีแล้วก็ใช้มูลไส้เดือนมาโดยตลอดก็โอเคนะครับถือว่าไม่ได้กระทบอะไรมากกับราคาปุ๋ยยาแพงนะครับตอนนี้ พอที่เราจะมาทำค้าขายเรื่องของไอ้ตัวไส้เดือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันกระทบหนักไม่ได้เกี่ยวกับปุ๋ยนะมันเกี่ยวกับว่าราคามันตกมากนะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาทำเรื่องของการจะขายตัวไส้เดือนขายมูลไส้เดือนขายผลิตภัณฑ์จากไส้เดือนนะครับ ยังไม่ถึงก้าวไปถึงธุรกิจนะเพราะว่ามันยังไม่ได้มากขนาดนั้นก็เลยเอาเป็นแค่ว่าเราเรียกว่าค้าขายก่อนละกันนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะก็คือ ผมเริ่มจากการสร้างตัวตนนะครับเราจะไม่ยิงแอดจะไม่ทำโฆษณาอะไรที่มันต้องจ่ายเพิ่มนะเราก็เน้นเป็นการสร้างตัวตนผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok ผ่านอะไรพวกนี้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อให้คนรับรู้ว่าเราคือคนที่มีมูลไส้เดือนมีตัวไส้เดือนนะเพื่อจำหน่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเพื่อพูดคุยอะไรกันต่างๆในโลกโซเชียลก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เราก็มาดูตัวเราว่าตัวผมเนี่ยสามารถผลิตได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับอย่างเช่นเราจะไปขายแบบ เดือนละเป็น10 ตัน 20 ตันเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า1ต้นทุนนะครับต้นทุนเนี่ย ถ้าผมพูดตามหลักการตลาดเลยนะก็คือถ้ามันคุ้มก็พร้อมจะเสี่ยงนะครับแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องการจัดการด้านเวลาการจัดการเรื่องบุคลากรของคนเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงนั้นผ่านไปนะครับเราก็เลยมาดูว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันเหมาะตรงจุดไหนนะครับตั้งมาก่อน1จุดว่า เราจะผลิตต่อเดือนได้เท่าไหร่ คือให้คิดปลายทางแล้วย้อนกลับไปต้นทางอันนี้คือวิธีคิดผมนะ <laughs> ว่าผมคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยผมดูว่าตอนแรกคิดเลยว่าผมจะทำ5ตันต่อเดือนนะผมก็เลยซื้อไอ้ตัวกะละมังมาเลยเยอะแยะเลยนะครับเพื่อจะทำ5ตันต่อเดือนเพราะว่ามันผลิตอยู่2ที่ที่ลพบุรีด้วยแล้วก็ที่สระแก้วด้วยอันนั้นคือตอนนั้นนะส่วน ผ่านไป ซึ่งมันไม่ตรงตามที่วางแผนละอันนี้ถือว่าขาดทุนเลยนะอันนี้คือยกตัวอย่างแรกให้ฟังว่า เพราะลงทุนไปแล้วเนี่ยลงทุนไปกับสำหรับการซื้อกะละมังเนี่ยแต่ใช้กะละมังไม่ถึงก็ถือว่า มันเป็นการต้นทุนมันจมอ่ะคือทุนมันจมแต่ว่าตัวกะละมังไม่ได้เสียหายมันสามารถจะปรับจะเปลี่ยนจะขายหรืออะไรก็ได้อันนี้ก็ยังดีถือว่า ไม่ใช่คำว่าเจ๊งละกันถือว่า ต้นทุนมันจมนะครับส่วนพอเรามาถึงจุดที่เราพอใจสำหรับการตั้งราคาและไอ้ตั้งปริมาณในการขายแล้วต่อเดือนว่าเราต้องการเท่าไหร่เนี่ย ต้องบอกตัวผมเลยแล้วกันว่าผมตั้งตอนแรก จากเริ่มจาก5ตันใช่ไหมลดลงมาเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างไม่พร้อมลดลงมาเหลือตันหนึ่งก็ยังไม่พร้อมอีกนะครับปัจจุบันลดลงมาเหลือ500กิโลนะครับ500กิโลเนี่ยถือว่าเหมาะสมเพราะหนึ่งเนี่ยผมมี ลูกค้าประจำที่สั่งเป็นประจำเนี่ยเป็นร้านต้นไม้เนี่ยอยู่ประมาณ3เจ้า4เจ้าเนี่ยก็ตกเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ300กิโลนะครับส่วน200กิโลเนี่ยก็คือถ้าขายไม่ได้ก็เอาไปใช้ที่สวนก็โอเคถือว่า เสมอเสมอนะครับก็ได้กำไรจากส่วนที่เป็นของไปตามร้านนะครับแล้วก็ขายปลีกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็ถือว่า ส่วนตัวผมของผมไม่ตันนะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ตั้งคำถามว่าตันหรือเปล่าเนี่ยอยากให้ย้อนกลับไปว่าตัวเราเนี่ย ตลาดของเราอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งถ้าจะเริ่มต้นง่ายๆเลยนะอันนี้คือแชร์ให้ฟังว่าผมเริ่มจาก สร้างตัวตนใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มหาตลาดจริงๆก่อนนะคือสร้างตัวตนไม่พอนะต้องหาตลาดจริงด้วยเพราะ เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราสร้างเนี่ยมันมีอะไรมันมีเหมือนกับ คนตอบรับไหมฉะนั้นตลาดจริงคือที่ไหนตลาดนัดตลาดจริงเลยเจอคนจริงนะครับไปหาตรงนั้นเลยนะครับ เราไปลองตั้งลองวางแล้วก็ออกตามงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรออกไปเพื่อให้คนรับรู้ก่อน อาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งไม่ต้องซีเรียสอันนี้คือตัวผมนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าให้ไปทุกงานคือตัวผมเป็นอย่างนั้นผมอยากออกไปแสดงตัวตนว่าผมมีมูลไส้เดือนขายมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรขายก็ออกไปตามงานซึ่งบางงานก็ตรงเลยนะครับซึ่งเป็นงานเกษตรเนี่ยตรงขายได้นะครับส่วนไองานที่ไม่ใช่เนี่ยก็คือเขารับรู้ว่าเรามีนะครับก็ได้ปรับไปก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับอันนี้แชร์ให้ฟังแต่ตลาดนัดเนี่ยผมมองว่า เราทำง่ายสุดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มนะลองทำที่ตลาดนัดดูก่อนนะครับง่ายๆเลย ลองถ้าง่ายกว่านั้นอีกอย่างที่เคยบอกไว้ว่าอย่าเพิ่งเริ่มเลี้ยงให้เริ่มจากซื้อมูลไส้เดือนที่เป็น ขายส่งก่อนนะที่เขาขายส่งอ่ะก็น่าจะตก กิโลละ10 บาทนะแล้วก็ไปสร้างแบรนด์ไปสร้างอะไรต่างๆเนี่ย ก็ นั่นแหละลองไปขายดูถ้าโอเค อยากจะเป็นผู้ผลิตก็ค่อยเริ่มจากการลงทุนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นกิโลหรือชุดทดลองเนี่ยได้หมดเลยหรือว่าจะเลี้ยงเป็นชุดทดลองควบคู่ไปกับลองทำตลาดไปด้วยก็ได้อันนี้แชร์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของมูลไส้เดือนมันยังมีให้ต่อยอดได้เยอะเลยอย่างเช่นทำเอาไปผสมดินใบไม้ที่ผมทำอยู่นะขายทั้งมูลเลยแล้วก็ทำน้ำหมักยังไม่ได้เป็นจริงเป็นจังนะขายเป็นเอาเป็นของแถมไปแต่ว่าโอเคถือว่าประสิทธิภาพดีใช้ได้เพราะว่าเราใช้เองนะครับเราก็เลยมั่นใจว่าสิ่งนี้มันดีมากนะครับ ก็อยากให้เริ่มจากอย่างเงี้ยอย่างที่เราลองใช้ด้วยตัวเองก่อนนะข้อสำคัญคือถ้าเราจะขายอะไรเนี่ยลอง ทำความเข้าใจกับตัวสินค้าก่อนอินไม่อินเนี่ยตัวเราเนี่ยจะเป็นคนบอกเลยว่าดีไม่ดีแล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากว่าไอ้สินค้าเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าด้วยตัวผลิตภัณฑ์มันเองเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้วัดว่าไอ้คุณภาพเราดีไม่ดีอย่างเช่นคนผสมที่เป็นมูลไส้เดือนผสมกับอย่างอื่นเนี่ยแล้วก็ขายเนี่ยวันหนึ่ง ก็มันลูกค้าก็จะรู้เองว่าไอ้เนี่ยมันไม่แท้ก็ จะคัดออกไปนะครับซึ่ง มันก็เป็นนกลไกของตลาดทั่วไปนะครับสมมุติว่าเราจะไปขายอะไรก็ตามนะครับเอาอันนี้คือ ยกตัวอย่างนะ ว่าตลาดนัดเนี่ย มันมีสินค้าเยอะแยะเลยใช่ไหมถ้าเราอยากขายแข่งกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเราไม่รู้จะขายอะไรเนี่ยเราลองไปดูสินค้าที่มันขายดีนะครับขายดีเลยนะแล้วก็ไปตั้งไกลๆกันนะครับแล้วก็วัดกันที่คุณภาพ คุณภาพอาจจะเท่ากันวัดกันที่บริการวัดกันที่ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นนะ วัดกันที่ อัธยาศัยวัดโอ้เยอะแยะเลยในการวัดนะครับ ซึ่งตลาดที่ผมพูดถึงเนี่ย มันเหมือนกับ จะบอกว่าไงจะบอกว่า มันคือการแข่งขันนะอันนี้คือต้องพูดจริงๆเลยว่ามันคือการแข่งขันเรายอมรับกับการแข่งขันนั้นได้หรือเปล่า ฉะนั้นต้นทุนที่เราลงไปมันก็คือความเสี่ยง นั่นแหละทุกเรื่องนะคือการแข่งขันเลยถ้าเราจะลงไปในตลาดค้าขายอย่างเราเปิดร้านค้าเนี่ยเอาตามหมู่บ้านเราใกล้ๆเลยนะหมู่บ้านเราจะมีซอยใช่ไหมก็จะมี1 2 3 4เนี่ยร้านติดกันเลยแต่ทำไมลูกค้าต่างกันก็ขึ้นอยู่กับใครประทับใจ บริการโอ้เยอะแยะ ถึงราคาจะเท่ากันหรือว่าต่างกันนะนั่นแหละคือตัวชี้วัดว่าเราจะอยู่ในตลาดได้จริงๆไหมนะครับซึ่งถ้าตอบเลยนะผมว่า ไม่มีอะไรตันนอกจากเราล้มเลิกไปก่อนนะครับ ก็กลับมาดูว่าตัวเราพัฒนาเรื่องของความรู้การสร้างตลาดความรู้ของตัวผลิตภัณฑ์เอง ด้วยหรือเปล่านะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูตัวที่ร่อนไส้เดือนแล้วกันว่า สินค้าผมแตกต่างกับท้องตลาดไหมนะครับ แล้วทำไมผมถึงกล้าที่จะ เข้าสู่ตลาด <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน หลังจากเห็นวิธีการล่อนมูลไส้เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับผม เนื้อของมูลไส้เดือนที่ร่อนผ่านตะแกรง3มิลนะครับ จะออกหยาบๆหน่อยนะครับ สามารถขายเป็น3มิลก็ได้นะ พี่ผมก็ขายเป็น3มิลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างตลาดกลุ่มไหนไว้นะครับ พอเราร่อนมาเป็น3มิลเสร็จนะครับ เราก็ไอ้3มิลเนี่ยมาร่อนผ่านตะแกรง1มิลนะครับ ตะแกรง1มิลเนื้อของมัน นี่เนื้อของมูลไส้เดือนผ่านตะแกรง1มิล ก็จะละเอียดหน่อยจะนุ่มๆนะครับ อันนี้คือซึ่งที่ผมทำขายอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มันก็จะมีเศษ นะครับที่เป็น3มิลนั่นแหละ นี่ เราก็ส่วนนี้ไปผสมกับ ดินใบไม้นะครับ ดินใบไผ่ที่เราทำขายได้อีก ส่วนหลักๆผมก็จะมีอยู่2อย่างก็คือขายผ่านดินใบไม้ผสมมูลไส้เดือน แล้วก็ ขายมูลไส้เดือนเพียวๆ 100% อย่างนี้นะครับ2อย่าง ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ว้ามาอยู่ที่สระวานเกยตื้นนะครับ มาปลูกผักหวานป่า ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ4โมง5โมงเย็นแล้วนะครับ มาตอบคำถามข้อสุดท้ายว่าทำไมผมถึงไม่ทำชุดทดลองแบบจัดส่งนะครับ ก็ จริงๆคือก็อยากจะทำนะ แต่เผอิญว่า เรายังไม่พร้อม แล้วก็ไม่ถนัดด้วย แล้วก็เคยทำแล้วมันมีปัญหาว่ามันตายหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปศึกษาเลยว่ามันส่งยังไงนะครับ ก็เลย หยุดตรงนั้นไว้ก่อน ก็ จะมีที่ ซื้อได้สำหรับชุดทดลองผมนะ ก็คือ 1 มาที่สวนที่วัดเขาวงกตอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ 2 ก็คือทักมาทาง Messenger มาทางโทรศัพท์ มาทางไลน์มาทางอะไรก็ได้ที่เราได้คุยกันนะครับ ก็คือ จะแวะส่งให้ตามระหว่างทางนะครับ อย่างเช่นผมไปสมุทรปราการสระแก้ว อีสานอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือจะเป็นสมุทรปราการจะบ่อยหน่อยนะครับอันนี้ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ล่าสุดก็คือไปส่งให้น้องที่ เซียรังสิตเนี่ยก็ไปส่งให้แล้วก็ได้คุยกัน ได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสามารถพูดคุยทักทายปรึกษากันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่ทำให้ตอบคำถามน้องเขาด้วยว่า มันจะตันไหมถ้าเราทำเป็นธุรกิจจริงๆก็ ยังไม่อยากให้มองไปทางธุรกิจนะอยากให้มองเป็นการค้าขายซะมากกว่าเพราะว่า ค้าขายเนี่ยเราทำที่ไหนก็ได้แต่ธุรกิจโอ้โหมันต้องวางแผนยาวแล้วก็ มันต้องสต็อกเยอะมากนะมันมีหลายๆเรื่องราวเนี่ยถ้าเรามองเป็นแค่ค้าขายเล็กๆน้อยๆเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมเนี่ยก็น่าจะไปรอดอยู่เพราะว่าตลาดอย่างที่บอกตลาดนัดเยอะมากนะแล้วเราก็มีการสร้างตัวตนผ่านแพลตฟอร์มโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งผมว่าชั่วโมงนี้เวลานี้นะออนไลน์เนี่ย มีส่วนที่จะทำให้เรา สามารถที่จะ ทำอะไรค้าขายได้คล่องแคล่ว มากขึ้นนะครับซึ่งต้องเลือกสินค้าด้วยนะว่าสินค้าเราเนี่ย ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดไหมอย่างเช่นเอามูลไส้เดือนผมเนี่ยถ้าจะไปแข่งกับระดับ ที่เขาอยู่ระดับบนเลยนะ ผมคงสู้ไม่ได้นะ <laughs> ผมก็เลยเลือกอยู่ระดับล่างหนึ่งผมไม่ยิง ad ผมไม่ได้ ทำโฆษณาอะไรที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มอ่ะส่วนใหญ่ก็จะทำแบบสร้างตัวตนว่า เรามีมูลไส้เดือนขายเรา ทำเองใช้เองประมาณนี้แล้วก็ ขายตามตลาดนัดพวกนี้แหละ ง่ายๆนะครับซึ่ง ผมว่า ต้นทุนก็น้อยด้วยนะ และผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องว่า ขายดีจนขาดทุนเนี่ยอันนี้ก็คือข้อสำคัญว่าอยากให้ไปพิจารณาดูว่าเราอยากขายจนเราไม่เหลืออะไรเลยอะคือกำไรสุทธิอะไอยอดสุทธินั่นอะเหลือแล้วเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับเอาตั้งง่ายๆนะถ้าเราซื้อขี้งัวมากระสอบหนึ่งกระสอบละ50 บาทนะครับ50 บาทเลยนะอันนี้ตั้งสูงนะ ถ้าเราผลิตจากขี้งัว50 บาทได้มูลไส้เดือนก็ เฉลี่ยก็ประมาณ25 โลนะอันนี้คือเฉลี่ยนะ25 โล25 โลผมขายโลละ20 บาท20 บาท ก็คูณ25นั่นแหละมูลค่ามัน ฉะนั้น กำไรมันก็ลองไปคิดตามดูนะครับว่า จะเหลือเท่าไหร่ถ้าเราไปจัดส่งไป อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าการบริหารจัดการแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ แชร์ให้ฟังตามสิ่งที่ผมมีประสบการณ์มานะครับซึ่ง ผมมองว่าถ้าผมเลือกจะไปส่งไกลๆเพื่อให้ขายหมดเนี่ยผมไม่ไปดีกว่าเพราะว่ามันไม่คุ้มกับการไปนะครับการเดินทางค่าน้ำมันค่าเสียเวลาโอ้ ผมยอมขายที่บ้านน้อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยดีกว่าผมไปขายหมดแล้วผมไม่เหลืออะไรเลยนะครับอันนี้แชร์ให้ฟัง <laughs> โอเคก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้มาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะคุยกันเรื่องอะไรดี <laughs> สวัสดีครับ